สวัสดีครับหมอบอมจาก V Plus Medic Clinic นะครับวันนี้หมอบอมมีเคสตัวอย่างนะครับ หลังการเติม Sculptra ไปเพียงครั้งเดียวนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับบริเวณใบหน้า มีการยกกระชับหรือเปล่าหรือมีการ เพิ่มปริมาตร volume ตรงไหนบ้างนะครับ เราไปดูกันครับ ปัญหาของรูปแรกนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวคนไข้เองมีปัญหาเรื่องของการตาค่อนข้างคว่ำนะครับ แล้วก็มีร่องแก้มที่ค่อนข้างชัด สัดส่วนบริเวณใบหน้าเนี่ยไม่เท่ากันค่อนข้างเยอะ แก้มฝั่งนี้จะมีความห้อยลงเยอะกว่าฝั่งนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าหน้ายังดู aging ดูไม่ยกกระชับเข้ารูปเพียงพอ หลังจากการเราทำการเติมไปแล้วหนึ่งครั้งเรามาดูใบหน้าคนไข้กันนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง เรามาดูเทียบกันได้เลยเนาะ สังเกตได้ว่าหน้าคนไข้เข้ารูปมากยิ่งขึ้นเนาะ รู้สึกว่าตัวแก้มเนี่ยมีการยกเข้ารูปมากยิ่งขึ้น หน้าสองข้างมีความเท่ากันมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวตาเนี่ยสังเกตได้ว่าตอนแรกมีปัญหาเรื่องตาคว่ำเป็นสไลด์เนาะ ตอนนี้ตายกขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ volume replacement ตรงขมับค่อนข้างดี เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าครั้งที่2เนี่ยจะมีการประเมินการรักษาอย่างไรบ้าง มาติดตามดูกันครับ ตอนนี้นะครับหมอกำลังประเมินโครงหน้านะครับแล้วทำการ mark ในจุดที่หมอจะทำการวางแผนการรักษา ซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นเป็นอย่างมากนะครับ ในการรักษาปรับรูปหน้าและโครงหน้าให้มีความ smooth สวยเข้ารูปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำการรักษา Sculptra ทุกครั้งเนี่ยหมอจะทำการ marker ประเมินทุกครั้งนะครับ ตรงนี้มีความนุ่มไปหน่อยต้องเติม คอลลาเจนวางเข้าไปให้ หน้าดูเต็มขึ้น lifting เนาะ ตรงนี้วางแผนข้างนี้ก็จะมีการเติมขมับ จริงๆขมับคนไข้ก็ค่อนข้างสวยเลย โหนกแก้มก็คือดีแล้วไม่ต้องเติมแล้ว เน้นเรื่อง lifting ไปเลยวันนี้ ลงเป็นอีกนั้นนิดนึง ทีเนี้ยหน้าคุณเปิ้ลเขาจะโครงหน้ายังไม่ V shape เป็น ideal ของผู้หญิง Asian เพราะฉะนั้นเราจะทำการปรับโครงหน้าเขาจากให้มีความยาวตรงๆเป็นแบบสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยให้มีความเป็นรูปไข่ขึ้นแล้วก็จะวาง Sculptra ในแนวนี้ครับ นี่หน้าก็จะยกในแนวนี้ก็จะรูปไข่ขึ้นเนาะหน้าก็จะตึงขึ้นร่องแก้มก็จะลดลง ขมับเต็มขึ้นตาก็จะดีขึ้นเดี๋ยวหมออาจจะวางตัว Sculptra เข้าไปในจุดนี้นิดนึงไปซับหน้าแก้มนิดนึงเพราะรู้สึกว่าหน้าแก้มความยืดหยุ่นค่อนข้าง น้อยละ เพื่อให้หน้ามีความกระชับมากขึ้น ตรงนี้ดีแล้วนะครับอย่าไปเติมเนาะอะไรที่สูงแล้วดีแล้วเราไม่ต้องไปเติม เพราะฉะนั้นการประเมินรูปหน้าค่อนข้างสำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้รักษาโดยแพทย์ผู้ได้รับการ train จากบริษัท Sculptra โดยตรง ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างต้องใช้การ training ที่ดีพอสมควรนะครับ ข้างนี้ใครมารักษา
อันนี้เราประเมินจากอะไรครับคุณหมอ
โครงสร้างหน้า โครงสร้างหน้าของเราไม่เท่ากัน ตัวกระดูกเองก็ไม่เท่ากัน ตัวชั้นไขมันก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้า เรามีความรู้ที่มากเพียงพอเนี่ย เราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเราต้องแก้อะไร แก้ตรงไหน เพื่อที่จะให้คนไข้ดูเป็น harmonize ที่สวยที่สุด ดูธรรมชาติที่สุด ดูไม่ปลอม ถ้าสมมติว่าขาด skill ตรงนี้ไปเนี่ย ก็จะค่อนข้างลำบากเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับหมอหมอก็ รักษาด้วยวิธีนี้มาค่อนข้างมากกว่า 50 กว่าเคสแล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างเจอรูปแบบหลายรูปแบบมากๆ ก็เลยค่อนข้างชำนาญขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ารักษากับหมอก็คือสวยออกไปแน่นอน อย่ากระซิบ ให้เป็นรูปไข่ขึ้นไป แล้วจะทำให้โครงตรงเนี้ย ดูคมขึ้นนิดนึงเพื่อที่ให้คนไข้เขาแบบมองจากด้านข้างแล้วเขาดูสวยประจักษ์นะครับ เวลาคนมองจากด้านข้างก็จะดูผอมดูหน้าเรียวหน้าสวย ตอนนี้ปัญหาคือร่องน้ำหมากเนี่ยใกล้จะมาแล้ว volume มัน replace ละ replacement ละถ้าเหลือยาหมอจะมาวางน้ำหมากร่องน้ำหมากให้หน่อย ถ้าเหลือนะ แก้ตรงนี้ก็จะดูเด็กขึ้นสวยขึ้นถูกไหม โอเค เดี๋ยวไปเริ่มเคสกันครับ